แผนการอพยพที่กำหนดไว้นี่ต้องเร่งรีบดำเนินการและเอาคนไทยออกจากอิสราเอลให้เร็วที่สุด ต้องบอกเขาว่าครั้งนี้ไม่จบง่ายๆ ดังนั้นแผนการอพยพที่กำหนดไว้นี่ต้องเร่งรีบดำเนินการและเอาคนไทยออกจากอิสราเอล ให้เร็วที่สุด ต้องบอกเขาว่าครั้งนี้ไม่จบง่ายๆ ครั้งนี้ยาวครับ สงครามนี้จะยืดเยื้อ ซึ่ง ท่านก็ดูสภาพการต่อสู้ในยูเครนสิครับ รบกันทีละถนนรบกันทีละซอยรบกันทีละตึกบ้านทีละหลังรบกันไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบเมื่อไหร่ เพราะอยู่ในฉนวนกาซาก็มีคนตั้ง2 ล้านกว่า ก็ไม่รู้ว่าเป็นฮามาสบอกว่าฮามาสมีอยู่ 20,000 นอกจากนั้นเป็นประชาชน ชาวปาเลสไตน์ ภายใต้การปกครองของฮามาสแต่การกระทำโดยการทิ้งระเบิดและมีคนเสียชีวิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นบ้านเรือน พังทลายมันสร้างความแค้น ให้กับชาวปาเลสไตน์ซึ่งแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นฮามาสแต่ก็เกิดความแค้นขึ้น เมื่อประชาชนแค้น ถ้าทหารอิสราเอลเข้าไป โอกาสที่จะเปลี่ยนจากประชาชนธรรมดา เป็นคนที่ใช้อาวุธในการยิงต่อสู้ ก็มีมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ รัฐบาลเศรษฐาจะต้องหยิบมา เพื่อเป็นพื้นฐานในการเร่ง ปฏิบัติการอพยพคนไทยให้เร็วที่สุด ท่านทั้งหลายครับก็รายงานสถานการณ์ ของ สงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ให้ฟังคร่าวๆทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่เราจะต้องพูดคุยกัน เป็นเรื่อง ที่มันจะสร้างผลกระทบกับคนไทยทุกคน นั่นคือนโยบายแจกเงินดิจิตอล ซึ่งผมได้ตั้งหัวข้อ ที่เราจะคุยกันวันนี้ไว้ว่า ปากมัน ดันทุลังแจกเงินดิจิตอล